ไม่ใช่ตอนที่ตาเห็นปราสาทหนองบัวมันยังไม่พังอ่ะนะ
เห็นตั้งแต่อายุแกเท่าไร แล้วก็
4 ขวบ5 ขวบ
โอ้ ตอนนั้นยังไม่รู้เลยคนมันรู้ภาษาแล้ว
พ่อแม่ได้เล่าให้ฟังไหมว่ามันเป็นปราสาท
ไม่เล่ามันเห็นเองเลยแหละ
แต่ อ๋อเห็นเองเอามันมีสระน้ำหนองบัวด้วยเด เห็นสระไหม
เอาก็สระเขาก็มี
เขาก็
สระมี
ตอนนี้ก็เหลือไอ้เล็กๆนั่นบ่
ใช่
ฝั่งตะวันออกนั่นน่ะ
นั่นแหละ
ตอนนั้นมันเป็นหนองบัว
นี่หนองบัวมันอยู่นี่
อ๋อหนองบัวตรงทุ่งนาบ้านใน บ้านในญาติตะแลน่ะ ที่มันเป็นทุ่งนา อ๋อแต่หนองมัน ตรงนี้เขาเรียกหนองบัวอ๋อ
หนองบัว
แต่
น้องบัวน้องคลา ไป
หนองคลามอยู่ทางตะวันตกนู่น
น้องคลาไปทางตะวันตก
หนองค้าก็ตะวันตกปราสาท
เออ
หนองบัวก็หน้าปราสาท
เออ
แล้วเลยไปหูหนองไม้เสียบก็เป็นหนองด่านไม่ใช่บ่
น้องด่านน้องมาเสียบนั่นแหละ
ที่มันมี
น้องไม่เสียบ
จำหมอสกลได้ไหมตา
จำได้
เอ้ยแกตาทันหมอสกลอยู่บ่
ทัน
หมอสกลแกคอยตรวจวัวตรวจควายน่ะ
หมอไพโรจน์ยังทันเลย
ป้าดหมอไพโรจน์ก่อนหมอสกลอีกเด้
ก่อนที่
ป้าดตาทันน่ะนะ
ทัน
ตอนนั้นไม่มีบ้านโบราณเด้ตา มันมีบ้าน
มัน ไม่ยังไม่มี
มันไม่บ้าน
บ้านก็สร้าง
บ้านไอ้บ้านให้เจ้าหน้าที่อยู่นั่นแหม
มีอยู่
ให้หมอไพโรจน์หมอสกลอยู่
นั่นแหละ
เออป้า
มีด่านมีอะไรอยู่
เขาว่ามันมีห้องขังด้วยไม่ใช่บ่มีกรงขังเหล็กด้วย ป้าตาเคยเห็นไหม
ไม่เคยเห็นอันนี้
เหรอ
มีแต่บ้านเขาไอ้
มันมีแต่บ้าน
ป้าตา ทันตอนนั้นเลยน่ะแล้วเขาไล่วัวควายในห้อยไล่มานี่ตาก็ทันไหม
ทันที่
แล้วเขาไปพักอยู่ไหน
เอาก็พักตลอดทางเลยนะ
เหรอ
ไปจากนี่ก็ไปพักตรงไหนก็ไม่รู้พัก
ตรวจอยู่ด่านหนองไม้เสียบเสร็จเขาก็จะไล่ไปทางปราสาท
พวกหมอสกลหมอไพโรจน์เลยฉีดยาพวก
พวกในห้อย
ในห้อยอ่ะ
ตอนนั้นตาเคยเห็นฝูงมันใหญ่ขนาดไหน
โอ้เยอะเป็นพัน
เป็นพันเลยบ่
เป็นพัน
ที่เขาว่าเอา
เออเขาเอาไปขาย
เอานำมีขบวนนำหน้า แล้วก็ในห้อยทีหลังอ่ะ มันใช่ไหม ที่ว่าเขาจะเวลาเขาจัดทัพเดินทางอ่ะ
ใช่มันเป็นไปตามฝูง
หรือ คือหรือเขาไปเป็นฝูงเลย
เป็นฝูง
อ๋อ
เป็น
ตาเขมรมาจากจังหวัดอะไรเนี่ย
เอาก็จะ ดูนี่แหละบุรีรัมย์นี่แหละ
เหรอ มาจากบุรีรัมย์เราเนี่ยบ่ นึกว่าย้ายมาจากที่อื่น
ไม่ใช่
เอาเห็นมีที่เยอะเนาะตอนตามามันกี่ร้อยไร่เนี่ย
ไหน
นี่เนี่ยที่แปลงเนี่ย
เอาแปลงนี้ไม่มีกี่ไร่เอง
เหรอ มาถางป่าเอาบ่
มาถางเอา
พ่อแม่พาถาง
มาถางเองนี่แหละ
โอ้ถางเองอีกต่างหาก ป้าดเจ้าเห็นอันฝูงไอ้ ในห้อยเนาะ ป้าดมันเป็นภาพแบบใดเป็นพันๆเลยบ่
เป็นพันๆเป็นร้อยๆพันเนี่ยละไป
ป้าก็ยัง
เขาไล่ผ่านเราไปอย่างนี้เลยบ่
ผ่านทุ่งนี้แหละ
อ๋อ
นี่เป็นทุ่ง
ป้ายัง
ตรงนี้เป็นทุ่งบ่
เป็นทุ่งนา
ป้ายัง
ป้านีตอนอายุตอน
ไปขายเหล้าขายอะไร
อ๋อยายนียังไปขายเหล้าให้เขาอยู่ตอนนั้นเขากิน
น้องดาม
ตอนนั้นเขากินเหล้าอะไร
กินเหล้าต้มเราเนี่ยเอง
ตอนนั้นเขาไม่ค่อยจับกันเนาะเหล้าต้มเนาะ
เหล้าต้ม
สาโทล่ะได้ทำไหม
มัน
สาโท
จับเหมือนกัน
ก็กินได้เหล้าต้ม
เอาสมัยนั้นเขาก็จับแต่ว่าเราก็แอบได้เนาะ
มันก็แอบแอบไปงั้นแหละ
ได้ไอ้จับก็จับเนี่ย
เขามัน ใส่ขวดอะไรไปขายให้เขา
ก็หวดขาว
ตอนนั้นเรามีขวดขาวแล้วบ่
เออมีเอง
กี่บาทตอนนั้นมันกี่บาท
โอ้มึง 5 บาท
ขวดละ 5 บาท
แบก
เหรอ
3 บาท
5 บาท
<laughs> 5 บาท3 บาทโอ้เมื่อก่อนเงินมันมีค่าเนาะ
ก็แค่นั้นแหละ ไม่เกินนั้นหรอก
อ๋อในห้อยเข้ามาเขาก็กินเหล้าต้มเหมือนกัน
เขาก็กิน เขาก็พักเกียน
มัน
แล้ว
เขาก็
เขามีเป่าแคนไหม
ไม่มีฮะ
เหรอค่ำมาเขาทำอะไรกันบ้างค่ำมา
เองว่ามันสนุกสไหนลูกเอ๋ยมีคนขโมยมีอะไร
เอา เขา ไม่มีอะไรเขาถึงเวลานอน
อ๋อ
อีก
เขาก็นอนเนอะ
เองว่า สนุกเนี่ย นี่
อ๋อค่ำมาจ๊ะ
เองว่าสนุกนี่มีคนลัก ขโมยงัวขโมยกล้วยอีก
อ๋อ เว อ๋ออ๋อมันต้องระวังโจรเนาะ
ใช่มันมีโจรชก
อ๋อ มันก็เลยไม่ได้สนุก
โจรขโมยอีก
แต่ในทีวีน่ะมันเป่าแคนเต้นกันสนุกเนาะ
มันไม่ใช่อันนั้นเขาเปลี่ยนแปลงมั้ง
อ๋อ แต่ความเป็นจริงนี่ค่ำมาต้องตรวจตาอย่างดีเฝ้าเวร่ยาม
ใช เวรยาม
อ๋อ ก็ไม่รู้นะเนาะทีวีกันเห็นเป่าแคนเต้นกันเนาะ
ไอ้คน
มัน
กูกิน40 แล้ว
อ๋อที่ไหนได้มันเป็นเรื่องที่ซีเรียสมาก
เอาไหม
ไม่เลยขอบคุณมากค่ะ
อะไร
อ๋อ
นี่อีกแล้ว
อู้หนูได้ฟังประวัติศาสตร์
อีกแล้ว
สนุกมากเลย เส้นทางนู้นเส้นทางนี้เส้นใหม่เนาะเส้นนู้นเส้นเก่าแล้วมีครูที่เหลืออยู่แล้วในห้อยก็
นี่
ไล่วัวไล่ควายผ่าน
มันทางเก่า มันจะไปแนบกับคูน้ำเนี่ยคูคลองน้ำนี่นะ
อืม มันจะเป็นคูน้ำด้วยแล้วก็ทาง
ตัดไปนู่นเลยตัดไปนู่น
อืม แล้วพูดถึงปราสาทหนองบัวก่อนตา ตอนนั้นมันยังเป็นปราสาทอยู่ใช่ไหม
ยังเป็นอยู่
มี
สมัยเขาหาพระหาอะไรไปขายเขาไป
มี
เขาขุด
พังทลายหมดเนี่ย
เขาพัง
มีกำแพงเหมือนหนองหงส์ไหม
มี
กำแพงก็มี แล้วทีนี้หินมันไปไหนหมดหินกำแพง
ก็ไม่รู้อ่ะ
เขามาขโมยไปบ่
จะ
ใครจะเอาหินไปทำอะไร
เอาปราสาทหนองหงส์มันยังหลงเหลืออยู่เด้ แต่ปราสาทหนองบัวไม่เหลือก้อนหินเลย หรือว่ามันอยู่ใต้ดิน
ก็ไม่รู้
หรือดินมันทับถม
อันนี้ไม่รู้อ่ะ
ดูเขาทำลายจนเสียหมด
โอ้เขาระเบิดเหรอคะ
พวก
แล้วเขาเอาไปไหน
คนหลัง เอาไปไหนก็ไม่รู้
ตอนนั้นมันเป็นป่ายังคะตอนตาเจอน่ะ
ป่าที่
ป่า
อ๋อเป็นป่า
เป็นป่าดงทึบเลย
ป่า
พศเท่าไหร่จำได้ไหมคะที่
ประมาณพ.ศ. 502
2500เอาตีไป2500มันยังเป็นตัวปราสาทอยู่
ยังเป็นอยู่อ่ะ
อ๋อตาแกเห็นมันยังเป็นปราสาทอยู่มีกำแพงด้วยมีสระน้ำสระน้ำปราสาทส่วนมากมันก็อยู่ของมันอยู่แล้วทิศตะวันออกเนาะ
ใช่
แล้วฝั่งนี้ก็เป็นสระหนองบัว
มันมีหลายสระ
แสดงว่าสมัยก่อนคนโบราณอยู่กันเยอะเลยเด้อนี่แถวเนี้ย
ก็ไม่รู้อ่ะ
มีขุดของโบราณได้ไหมคะนี่
มีได้
ต้องมาหา
เศษหม้อเศษไหแหละ
นั่นแหละแสดงเศษหม้อเศษไหนั่นแหละแสดงว่า
โอ้เยอะ
ไหนอยู่ที่ปาตาเนี่ยบอกเยอะ สมมตินั่นแหละคนโบราณเขาก็อยู่แถวนี้แหละถ้างั้นนะ เพราะว่ามันมีปราสาทเนาะ
บ้านยกบ้านหลักนั่น
หลังนี่นี่บอก เจอเยอะไหม
ป้ายกแล้ว
กระเบื้องมันก็เป็นถ้วยชามนี่แหละมั้งเนาะ
เป็นถ้วยชามหม้อไห บางที่เป็นรูปเป็นร่างมาเลยบางที่มันแตก
ไอ้ลูกชาวทำ
อืม
เป็นเศษอย่างเงี้ย
อืม
อย่าง
ป้า
ตาแล้วตอนนั้นตาได้ไปปราสาทหนองหงส์ยัง
ไป
มันเป็นยังไงปราสาทหนองหงส์ตอนนั้นน่ะ
ปราสาทหนองหงส์
ตาอยู่ไปถามไป
เมื่อก่อนนี้ มันขาดแต่ ทางบนน่ะ
ข้างบนยอด
ยอดปราสาทน่ะ
ยอดกีบบัวข้างบนมันหล่นลงมาข้างล่าง
ก็มีฝนตกยังเข้าไปซุก
เออ
หัวอยู่ที่นั่นเลย
แล้วเข้ายังไงมันติดกำแพง
ไม่ติดมันมีทางเข้า
อ๋อมันมีทางเข้า
มีทางเข้า คือ
อ๋อมันก็มีบันไดเหมือนตอนนี้เนี่ยบอกเดินเข้าไป
มัน ไม่มีบันได แผ่นเรียบอย่างนี้นะมันคล้ายๆมันก็สูงไปเรื่อยอะ
อ๋อแต่มันเข้าได้
เข้าได้
ต้นไม้รก
มันมีประตูมีอะไรอะ
มีต้นไม้
ต้นไม้ก็อยู่รอบ
อืม
ข้าง
แล้ว จำประตูมันเป็นประตูไม้มีไหม
ไม่มี
มันไม่มีประตูอะไรเลยอ๋อ
เรื่องประตูไม้ไม่มี
แต่ตอนนั้นก็ไม่มีอะไรแล้วเนาะเขาเอาไปหมดแล้ว
ก็ไม่รู้ว่าใครเอาไปไหน
<laughs> ตอนนั้นเขื่อนเรายังไม่สร้างเนาะ
โมยพนังแกช่วยแกมาตา
ยัง
เป็นหนองอีย่อยอยู่ แล้วภูหินตัดล่ะแหล่งหินตัดล่ะโคกขี้เหล็กล่ะตาได้เห็นไหม
ฮะ ไหน
ที่มันเป็นตรงตัดหินโบราณที่เขาตัดหินมาสร้างปราสาทอยู่วัดภูหินตัดโคกขี้เหล็กน่ะ
ไม่เห็นอะไร
อ๋อตอนนั้นตายังไม่เห็น ตอนนั้นมันรกทึบเนาะตรงนั้นคนยังเข้าไม่ถึงหรอก
มันผ่านไม่ถึงอ่ะ
อ๋อตอนนั้นปราสาทหนองหงส์มัน
น้องหงอยู่ใกล้ทางเนาะ
โมลื่น
มัน เป็นคู ตาเห็นคูไหมยังทันเห็นคูไหม คูปราสาทหนองหงส์ที่มันเป็นคูยาวๆอ่ะตะวันออกอ่ะ
เห็นสิ
มันคูมันสูงไหมคะตอนนั้น
มันเป็นกำแพงกั้นล้อมหมดเลย
ไม่เอายังไม่เอากำแพงไอ้คูน้ำอ่ะ เป็นคูดินน่ะ ตาทันไหม
ไม่มี
เป็นคูที่
เมื่อก่อนไม่มี
ที่ฝั่งนี้มันเหลือฝั่ง ที่ตอนนี้มันเหลือฝั่งนี้ไง ตอนฝั่งนู้นเขาตัด
แต่ไอ้คูน้ำนี่เขาทำทีหลัง ทำมันสมัยเขื่อนลำนางรองนี่แหละ
มันก็เป็นกระโจม
อ๋อ มันยังมีหลังคากระโจมอยู่ปราสาทนะ
ใช่ แต่มันขาดเลย
เขาเรียกโคปุระหรือเปล่า ที่เราเข้าไปมันเป็นกระโจม เป็นหลังคา กันฝนได้
มันกันได้สิ
ก็ อ๋อ เขาเรียกโคปุระ ทางเข้าเป็นกระโจม
เมื่อก่อนมันมีหงส์อยู่สองตัว แล้วมีเสาธงอยู่ทางหน้าอีก
เหรอ
หงส์นั้นจักหายไปไหน
มันเป็นหินเหรอหงส์อ่ะ
มันหินนี่แหละ
แล้วเราเห็นไอ้ เขาเรียกอะไร ที่เป็นตัวสิงโต เออ มีสิงโตไหม
ไม่มีค่ะ
มีแต่หงส์
มีหงส์
เป็นรูปหินบ่
รูปหิน
เขาสลักเป็นรูปหงส์
ใช่
สองตัว
สองตัว
โอ้ ตาทันเห็นด้วยเหรอ
ไม่ทันได้ไง
ป้าด ยายนีเห็นไหม
เราไม่รู้
ถึงว่าเขาเรียกปราสาทหนองหงส์เนาะ
หมอไพโรจน์มาก่อนหมอสกล
หมอไพโรจน์ใจดีไหม
ดีอ่ะ
น้องป้า ครับ พวกลูกแก ลูกเขามี
มีแต่ปลา
มีอะไรเลี้ยงหมดเลยนะ
แกเอาหนังเอาอะไรมาฉาย
เอาเข้ามาฉายทำไม
เอ้า ก็ฉายชาวบ้านไปดู แตกกันไปดูกัน
ตอนนั้นมันหนังเรื่องอะไรจำได้ไหม
มีเยอะ
มีแต่อ่ะ
แม่นาคพระโขนง
เออ กับปอดนี่เองเนาะ
แต่ว่าเมื่อก่อนมันก็อยู่นี่แหละเนาะ หนองไม้เสียบเนี่ยนะ
อยู่นี่แหละ
เมื่อก่อนเขาก็เรียกบ้านว่าหนองไม้เสียบไม่ใช่บ่เมื่อก่อน
เขาเรียกด่าน
เขาเรียกหนองด่าน
บ้านด่าน
บ้านหนองด่าน
เออ หนองไม้เสียบมันก็อยู่ไปทางตะวันตกด่านเนาะอ่ะ
มันอยู่ติด
แต่ที่เขายกบ้านนั่นแหละ เขาเรียกหนองไม้เสียบ ไอ้ครับ ตรงกลาง ตรงกลางมีกกตาลบนเขาปลูกผัก ปลูกอะไรนี่เขาเรียกหนองด่าน
เนี่ยฝั่งนี้แหละหนองด่าน ฝั่งที่ปลูกผัก ต้นสนวนเยอะๆ น่ะนะ
นั่นแหละหนองด่าน
หนองด่าน
ทางนี้มันเป็นหนองไม้เสียบ
แล้วก็เป็นหนอง อ๋อ
บนบ้านผมว่าอุ้ยเอาเรื่อง